อรุณสวัสดิ์ยามสายค่ะ คุณผู้ชมคะ วันนี้พาทุกท่านมาสถานีวิทยุนะคะ <laughs> พามาส่องเสาอากาศนะคะทุกคน สูงระดับนี้ค่ะ ถึงแล้วค่ะ หมาเห่ากระดังงมนะคะ <laughs> หมาสงสัย เอ๊ะ ทำไมดีเจขับรถช้าจังเลย ถึงแล้วจ้า ถึงแล้ว อุ๊ย <laughs> แอบเห็นเจ้าแก้ว นนนนน เจ้าแก้วบินขึ้นไปเกาะอยู่โน่นค่ะ เห็นไหม ตรงแถวแถวเสาตรงสีแดงๆอะค่ะ โอ้ย บินสูงนะเจ้าแก้วนี่ วันนี้ปล่อยแต่เช้านะ นั่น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  สีเขียวเขียว สีเขียวเขียว ส่องนกค่ะ มารับแดดยามเช้ากันค่ะทุกคน ทิศตะวันออกอยู่ทางด้านโน้นนะคะ ขณะนี้เวลาประมาณเกือบเกือบแปดนาฬิกาค่ะ กำลังจะเคารพธงชาติแล้วค่ะ อืม วันนี้น้ำเต้าหู้ใส่เม็ดมังลักด้วยนะคะ แล้วก็ใส่มดด้วยค่ะ <laughs> มีมดลอยอยู่หนึ่งตัวค่ะทุกคน ไม่เป็นไร กินมดหนึ่งตัว ฉลาดไปเจ็ดวันนะคะ เสียงเจ้าแก้วร้อง ตะกี้คิดว่านกแก้วบินไปเกาะเสาอากาศ ไม่ใช่ค่ะ เปล่าเลยค่ะ โน่น อยู่ในกรงนะคะ กำไลตาลายแต่เช้าค่ะ <laughs> จำนกผิดตัว <laughs> ไม่รู้นกอะไรสีเขียวๆเหมือนกัน นึกว่านกแก้ว กินมดหนึ่งตัว ฉลาดไปเจ็ดวัน เป่าก่อนนะ <laughs> กลัวฉลาด <laughs> แม่ค้านี่แถมมดให้ด้วยนะ อืม ยังไม่ได้กินมดค่ะ <laughs> ยังไม่ได้กินมดเขย่าก่อนนะ <laughs> เป่าไว้ อืม เอ้า มดไปไหนแล้วอ่ะ <laughs>
เห็ดถั่งเช่าก็มีรสชาติหวานหวานขมขมๆ
คนคะกำไลออกรายการแล้วค่ะ ทำงานต่อนะคะ
สำหรับเห็ดถั่งเช่านะครับก็ถือว่ามีคุณประโยชน์ต่อร่างกายเช่นกัน
ต่อ ต่อสปอต แล้วก็ต่อเพลง
อืม
แต่เดี๋ยว
นะครับดีเจนัทก็พยายาม
ยังไม่ได้ไปไหนหรอกกินข้าวเช้าก่อนนะคะ
นะครับหาข้อมูลมาให้ อย่าง
อันนี้ก็เป็นเทปรายการ
สารซาโปนินที่มีอยู่ในโสมเนี่ยก็จะมีรสขมนะครับถ้าเกิดว่าเราสกัดแล้วได้ได้ได้สารซาโปนินเนี่ย
เทปรายการวาซี่นะ <laughs> ไปเอาไปเอาอุปกรณ์มาค่ะทุกคน
มันก็จะออกรสขม เอาแล้วเชียงปู้หลานหวานไหมครับ
วันนี้จะนั่งอยู่ในนี้แหละเพราะว่า
ในใบมีรสขมหรือ
ข้างนอกมันร้อนค่ะอากาศร้อนละ
ขมอมหวานเห็นไหม
แล้วก็เข้าสู่ฤดูร้อนนะ
เนี่ยความหวานจากธรรมชาติ
แมงหวี่มันเยอะ
ถามว่า คุณจะกลัวทำไม
<laughs> แมงหวี่มันเยอะ
ก็เหมือนกับเราได้รับจากพืชพันธุ์ธัญญาหารกับ
นี่คือข้าวเช้า
อาหารนั่นแหละ
เดี๋ยวกินข้าว
นะครับ
กับน้องกำไลที่ห้องนี้นะคะ
ในผักกะหล่ำเห็นไหมครับผักกำผักกะหล่ำผักกาดเนี่ย
เดี๋ยวปิดเสียง
เวลาเราปรุงอาหารเวลามันสุกแล้วเนี่ยมันจะออกหวานๆนะ
ท่านนี้ชื่อดีเจนัทนะ ปิดเสียงเขาก่อน แล้วก็ทุกคนจะได้ยินเสียงวือวือวือนะ เสียงของเครื่อง เครื่องในห้องส่งอะค่ะ จริงๆแล้วสถานีวิทยุอะมันจะต้องแยกระหว่าง ห้องเครื่องกับห้องจัดรายการใช่ไหม แต่เนื่องด้วย เนาะ สถานีของเราอยู่มานานแล้ว แล้วก็เป็นสถานีที่ ก็ไม่ได้ ร่ำรวยอะไรนะคะ แค่พอประคับประคองอยู่ได้ ก็เอามารวมกัน ห้องห้องเครื่องกับนักจัดรายการให้มาอยู่ห้องเดียวกัน แล้วก็ใช้แอร์เครื่องเดียว ทีนี้ สมัยก่อนเขาทำวิทยุเนี่ย เขาไม่ได้จะมีการไลฟ์สดอะไร มันก็ไม่ได้มีผลอะไร ก็คือดำเนินรายการปกติ เสียงออกทางวิทยุใช่ไหม แต่กำไลอ่ะ มา มาไลฟ์สด ซึ่งไม่มีใครเขาทำกัน เสียงมันก็เลยออกดังวึงวึงวึง เสียงก็อาจจะไม่ได้คุณภาพเวลาที่ไลฟ์สดเนาะ ตอนนี้เป็น เป็นคลิปวิดีโอของกำไลเบื้องหลังการทำงานนะคะ บางวันกำไลก็ไปทานข้างนอก แต่วันนี้ขอทานข้างในก็แล้วกัน ทานข้าวกับกำไลค่ะทุกคน เพิ่งเปิดดูพี่บอสเอาอาหารมาให้นะคะ วันนี้ง่ายมาก หมูกรอบราดน้ำปลา <laughs> หมูกรอบน้ำปลาพริก น้ำลายไหลอีกอะ แล้วก็ไข่พะโล้ลูกนึง พอละ <laughs> ง่ายๆ ไปเอาถ้วยมาทำอะไรก็ไม่รู้ <laughs> จะเอามาใส่ใส่นม ไม่รู้ว่าหมดหรือยัง จะกินกับนี่ค่ะทุกคนของหวาน ง่ายๆนะคะ ขนมปัง เอ บี ซี จะเอามาจิ้มนม นมข้นหวาน เดี๋ยวออกไปดูก่อน ไม่รู้หมดหรือยัง ลืมถือเข้ามาด้วยนะคะทุกคน คอยแป๊บหนึ่งนะ คอยแป๊บ <laughs> มาแล้ว มาแล้วจ้า วันนี้วันนี้กำไรกำไรอยากจะให้ทุกคนนะมาอยู่เป็นเพื่อน มาอยู่เป็นเพื่อนกำไรในห้องส่งเนี่ยค่ะ ทิชชู่พร้อมนะอุปกรณ์พร้อมมาก happy มากเลยนั่งอยู่ในห้องแอร์นะทุกคน ตอนนี้อากาศข้างนอกร้อนมากๆโอ้ยฝุ่น <laughs> มาแล้วนมข้นหวานกำไรซื้อไว้เองอะค่ะ ซื้อไว้แล้วก็เอาไว้ที่สถานี เดี๋ยวดูก่อนมีมดหรือเปล่า เพราะว่ามีมดหนึ่งตัวกินมดเข้าไปนี่ มดหนึ่งตัว ฉลาดไปเจ็ดวันนะคะ ดูฮ่าฮ่ามีนิดหน่อยเช็ดออกอ่ะ <laughs> เลอะเลอะนิดหน่อยกำไรไม่กินก็ไม่เห็นจะมีใครกินเลยนะกำไรก็เอามาไว้ที่สถานี ข้าวยังไม่กินเลยบีบนมไว้ก่อน ตูด เอาไว้จิ้มขนมปัง เอ บี ซี เค็มๆ อร่อยดีกำไรชอบกินแบบนี้ค่ะ ขนมเด็กๆ เพราะว่าเรายังอยากเป็นเด็กอยู่นะคะทุกคน เราต้องกินขนมแบบเด็กๆ ก่อนจะกินขนมเด็กๆ ก็กินข้าวก่อนเถอะนะ <laughs> แล้วดูช้อนไปเอาช้อนมา <laughs> ดูเอาช้อนเด็กมาด้วยนะ <laughs> ช้อนแบบเด็กๆ ตอนนี้ต้องต้องรีเสียงเทปรายการลงเพราะว่ามันมีเพลง ตอนนี้กำไรถ่ายถ่ายวิดีโออยู่ เต็มโต๊ะไปหมดเลย กินข้าวกับกำไรค่ะทุกคน <laughs> วันนี้กำไรพาทุกคนมาสถานีวิทยุ ในช่วงจัดรายการพอดีไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้เนาะ เปิดไลฟ์สด กินข้าวก่อนนะ กินค่ะกิน ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ กำไรกินให้ดูแล้วกัน <laughs> ชวนทุกคนมากินข้าวเช้าด้วยกัน ข้าวเช้าตอน สิบโมงสามสิบสามนาทีค่ะ โอ้ย ออกรายการตอน สิบโมงนะคะ มื้อเช้าง่ายๆ มีอะไรก็กินอย่างนั้น เลี้ยงง่าย <laughs> เลี้ยงง่ายโตไวเนาะหมูกรอบธรรมดา เค็ม <laughs> แต่ว่าข้าวราดน้ำไข่พะโล้ไง ก็หวานหวานดี อร่อย เค็มๆหวานหวานหมูกรอบ หมูกรอบจากร้านดีเจ กรอบกรอบ ตอนนี้ไม่ได้ทำอะไรแล้วต่อเพลงไว้แล้ว กินให้ดูแล้วกัน <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะ เดี๋ยวข้าวหล่นใส่คีย์บอร์ด โอ๊ยฟันหักมั้ง <laughs> กำไรกำไรอยู่สถานีเนี่ยเหมือนอยู่บ้านนะคะทุกคน ทำงานที่นี่มาหกปีได้มั้งห้าหกปีประมาณนี้ค่ะ พี่บอสผู้อำนวยการสถานีก็ใจดี อยู่กันมานานจน จนเหมือนญาติผู้ใหญ่อะค่ะ เหมือน เหมือนคุณพ่อแหละ เหมือนญาติผู้ใหญ่อะค่ะ ท่านก็ดูแลทุกอย่างเหมือนเราเป็นลูกเป็นหลาน อยู่ที่นี่ไม่เคย ไม่เคยอดข้าวอะ <laughs> มีอาหารให้กินตลอด แล้วตอนนี้ไปทำร้านอาหารตรง อ่า ใกล้ๆกับสถานีนี่แหละ อยากทานอะไรก็เข้าไปอะค่ะ ก็ได้ ได้ทานข้าวตลอด รายได้กำไรไม่เยอะ รายได้แบบว่าน้อยมากเลยจริงๆ แต่ก็สามารถประคับประคอง ประคับประคองอยู่ได้ เพราะว่านี่แหละ กินข้าวฟรี <laughs> รายจ่ายไม่ค่อยมีนอกจากค่าน้ำมันรถนั่นแหละ เรื่องอาหารไม่เท่าไหร่ เพราะว่าบ้านกำไรก็อยู่บ้านนอก เก็บผักกิน หาปูหาปลา <laughs> ไม่ได้ไปหาหรอก แฟนเพลงหาให้นะ <laughs> ถ้าคิดเรื่องรวยนะ ไม่มาจัดรายการวิทยุหรอกค่ะ เพราะมันยากมาก ในสมัยนี้นะ ที่จะรวย ถ้าเป็นสมัยก่อนเนาะ โอ้ รวยไปแล้วค่ะ แต่พอดีตอนนั้นไม่ได้ ไม่ได้มาทำที่นี่ ไม่ได้เป็นดีเจ เป็นอาชีพที่ พูดได้ว่ามันเป็นโอกาสก็แล้วกัน ก็ไม่เคยคิดว่าจะมาเป็นดีเจหรอกค่ะ ไม่รู้จับพลัดจับผลูยังไงกลายมาเป็นดีเจซะอย่างนั้นนะ แล้วก็พอทำแล้วชอบมาก <laughs> ไม่รู้มาเป็นได้ไงอะค่ะทุกคน <laughs> ไข่พะโล้ ไข่ติดคอ เมื่อเช้ากินไปถุงนึงแล้วค่ะ ตอนก่อนเข้ารายการ นี่ถุงที่สอง กิน กินน้ำเต้าหู้แทนน้ำ <laughs> ดีนะ เพราะว่าแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะเนาะ อย่างกำไรอ่ะ ทานอาหารไม่ค่อยเยอะ แล้วก็อาจจะไม่ค่อยได้ทานเนื้อสัตว์สักเท่าไหร่ ก็ในอาศัย อาศัยโปรตีนจากถั่ว น้ำถั่วเหลืองค่ะ อร่อยดีนะ ขอบคุณที่รับชมนะคะทุกคน ขอบคุณที่เข้ามาพูดคุยทักทายกันนะ กำไรจะทำอะไรก็เข้ามาเป็นกำลังใจ บางทีมันไม่ได้มีสาระอะไรเลยอะ แต่เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ น่ารักมากๆเลยค่ะทุกคน กำไรไม่มีอะไรตอบแทนเลยอะ กำไรกินให้ดูแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวจะว่ากินไปบ่นไป อ๋อเผ็ด เคี้ยวพริกเข้าไปเต็มๆเพราะ <laughs> เผ็ด หลายๆท่านที่ทำช่อง YouTube เนาะก็มีคอนเทนต์ที่แตกต่างกันไปในการทำช่อง ช่องของกำไลก็สไตล์นี้เลยนะคะ คือ เอ่อ เป็นช่องดีเจกำไลนะคะ เรื่องราวส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องกำไลนี่แหละ แล้วก็ อาจจะไม่ได้คาดหวังในเรื่องของ ยอดวิวที่มันสูงส่งอะไรนักนะคะ ก็ขอแค่ให้มีเพื่อนๆได้มาพูดคุยแก้เหงากันแบบนี้ค่ะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันเนาะ แล้วก็ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของงานที่กำไลอาจจะได้รับจากงานโฆษณากำไรกำไรมีรายได้อยู่แล้วล่ะจากการดำเนินรายการวิทยุ แต่อาจจะไม่ได้มากอะไร แต่ก็ พอประคับประคองอยู่ได้ แต่ว่าก็อยากจะได้เพิ่มนะ ท่านไหนสนใจจะลงโฆษณาติดต่อได้นะคะทุกคน <laughs> ทำงาน ทำงาน ดีเจทำงานแล้วนะคะ <laughs> ท่านไหนที่ชอบเสียงเพลงนะ ก็อยากจะให้ติดตามค่ะ กำไลอาจจะเป็นนักจัดรายการวิทยุ ที่ ดูแตกต่างจากท่านอื่นนะคะ แต่ก็อยากจะให้ทุกท่านเป็นกำลังใจนะ กำไลตั้งใจทำงานนะคะทุกคน กำไลตั้งใจทำงานเต็มที่ทุกวันนะคะ ไม่หนีไปไหนเลย ถ้าไม่ติดงาน ติด ติดภารกิจอะไรแบบนี้ค่ะ กินค่ะทุกคน ไปกินให้หมดจานเลยดูสิ <laughs> ดูสภาพจานตอนนี้นะคะ เละตุ้มเป๊ะหมดแล้ว ไข่ ไข่กับหมูปนกันยุ่งไปหมดเลย อร่อยง่ายๆนะเนี่ย หมูกรอบทอด ราดน้ำปลา คิดดู น้ำปลาพริกนะคะ แล้วก็ ไข่พะโล้ลูกนึง แล้วก็ น้ำเต้าหู้ แล้วก็ ทำไมมันไม่หมดง่ายๆอะ อันนี้รอไว้นะ ขนมปัง เอ บี ซี จิ้มนม เทแล้วเรียบร้อย รอคิว กินข้าวก่อน ตอนนี้เทปรายการก็ดำเนินไปเรื่อยๆนะคะ กำลังปิดเสียง ได้ยินเสียงเพลงแว่วๆ <laughs> เสียงเครื่องก็ดัง อู้ อื้ออึงก็ ทนฟังหน่อยนะ อร่อยจัง ตังอยู่ครบ <laughs> ต้องเอามือรองไว้ เดี๋ยวข้าวหล่นใส่ <laughs> ใส่อุปกรณ์ พี่บอสก็ใจดีนะ อนุญาตให้ทานอาหารในนี้ได้ บอสบอกข้างนอกมันร้อน ก็ดูแลเรื่องความสะอาดเอาอย่าให้อะไรมันหล่นร่วงใส่ห้อง อะไรหล่นก็เก็บ <laughs> อะไรหล่นก็เก็บ มี มีหัวหน้าใจดี ก็เลยมีความสุขในการทำงาน หัวหน้าสถานีอ่ะ พี่บอสของกำไรอ่ะ ปีนี้อายุท่านประมาณ เกือบเกือบจะเจ็ดสิบแล้วว่าทุกคน เนี่ย ปีนี้ต้องเจ็ดสิบนั่นแหละ แต่ว่า แต่ว่าเรื่องของความคิดอะค่ะ ความคิดของพี่บอสยังแบบว่า ยอมรับความคิดเห็นของ ของ ของคนรุ่นใหม่อ่ะ อย่างพี่บอสคุยกับกำไรอ่ะ คุยเหมือนเพื่อนนะคะ กำไรก็คุยกับพี่บอส <laughs> จริงๆก็ให้ความเคารพในเรื่องของความเป็นผู้ใหญ่ แต่ว่าก็คุยเหมือนเพื่อนนะ อย่างสมมุติ เอ่อ หัวหน้าสถานี แสดงความคิดเห็นอะไรที่ กำไรมีความคิดเห็นที่แตกต่าง กำไรก็บอกเลย ไม่มีการแบบว่า นอบน้อมอะไรแบบนี้ไม่ใช่ ก็คือแสดงความคิดเห็นเต็มที่เหมือนเพื่อนกันนะคะ ทะเลาะกันอย่างเงี้ย <laughs> ทะเลาะกันแต่ว่ายอมรับ ยอมรับฟังความคิดเห็นนะคะ เขาเรียกแสดงความคิดเห็น มันไม่จำเป็นจะต้องแบบว่า โอ้โห เชื่อฟังไปซะทุกอย่างอะไรแบบนี้ ไม่ได้หมายความว่าเราก้าวร้าวนะ เป็นการช่วยกันคิดมากกว่า อันนี้กำไรชมพี่บอสนะ เดี๋ยวเผื่อพี่บอสจะมาแอบดู <laughs> แอบดู แอบดูคลิปวิดีโอที่ช่อง YouTube พี่บอสก็ติดตามอยู่นะ <laughs> ตามติดชีวิตดีเจที่สถานีนะคะ พี่บอสเป็นคนทันสมัยนะ เออ เล่นโทรศัพท์นะ เออ จุจุ <laughs> ใส่ข้าว ตักข้าวเลอะปากแล้ว กินไปคุยไปก็อย่าว่าดีเจนะทุกคน มันคือการทำงานอย่างหนึ่ง ถ้ามีน้องๆหนูๆดูก็แนะนำลูกด้วยนะ เพราะว่าบางคนก็จะสอนลูกนะเวลากินอย่าพูด เพราะว่ามันเป็นมารยาทที่ไม่ดี <laughs> อันนี้รู้ค่ะรู้ แต่ว่ามันคือการทำงานนะคะ กินไปพูดไปบ่นไปคุยไปสไตล์ดีเจกำไรค่ะ อุ๊ย ข้าวหมดแล้วว่า <laughs> ทุกคนข้าวหมดแต่เหลือหมูอ่ะ กินให้หมดอย่าให้เหลือ มันจะเหลือบางส่วนที่แบบว่าเป็นหมูแข็งๆอ่ะทุกคน กินไป จะหมดละ กำไรก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ กินกันไปคุยกันไปเนาะ วันนี้ไม่ได้พาไปเที่ยวไหนอะค่ะ พามาอยู่ในห้อง <laughs> เชิญทุกคนเข้าห้องปิดประตู แล้วก็ขังไว้นะคะ ไม่ให้ทุกคนไปไหน ให้คุยกับดีเจ ส่วนดีเจจะกินให้ดูค่ะ โอ๊ย หมูมันแข็งอะ <laughs> พอเถอะ กินไม่หมด หมูมันแข็ง <laughs> ทอดดีเกิน เนาะ ทอดดังก๊อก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  ไปละ กิน อ่า รู้สึกดี ไล่อาหารลงไป <laughs> วันนี้จัดน้ำเต้าหู้ไปสองถุง รู้สึกได้กลิ่นควันไฟอ่ะ เอ๊ะ เขาใช้เตาฟืนหรือเปล่าเนี่ย ได้กลิ่นควันไฟจริงๆอ่ะ หอมดี <laughs> อันนี้ไม่ได้ว่าอะไรหอมดี มาถึงของหวานค่ะทุกคน กินที่ไหนก็ไม่ไปกิน มากินในห้องส่งเสียงดังวึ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 ง เสียงลำโพงก็เปิดไม่ได้นะ ต้องเปิดเพลง กินขนมกันค่ะทุกคน <laughs> ตอนเป็นเด็กนะ เราจะเลือกขนมนี่ เอ บี ซี เราจะเอาตัวอักษรอะไร เราก็หา เราจะเอาตัว A ได้ตัว A แล้วทุกคน A กินธรรมดาก็ไม่กิน ไปกินจิ้มนม นมข้นหวาน ตาอะไรเนาะ ไม่บอกหรอก เขาไม่จ้างเราโฆษณาเราไม่บอก <laughs> ถ้าเขาจ้างเราโฆษณาเราจะบอกนะว่ายี่ห้ออะไร <laughs> แต่โชว์หลอดไปแล้วนะทุกคน โอ๊ย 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 ยืดอ่ะ เข้าปาก อืม หวาน เอาตัวอะไรต่อไป เอ๊ะ B คิดว่า B นะหรือเลขแปดก็ไม่รู้ <laughs> ก็เป็นขนมปัง เอ บี ซี นะไม่ใช่ขนมปังตัวเลขใช่ไหม มีปะไม่มีหรอมีแต่ตัวอักษร เราจะได้มาครบไหมเนี่ย <laughs> โอ้ยหยดแม่ โอ้ยหยดแม่ <laughs> A B C อ่ะ C อยู่ไหนไม่มี อุ้ยตะกี้ไม่ใช่ไม่ใช่ตัว B หรอก มันคือเลขแปดนะมันมีตัวอักษรตัวเลขด้วยทุกคน อันนี้เลขเก้า เลขหก ใบหวยละ <laughs> เปล่านะ ไม่ได้ ใบ้หวย อันนี้ตัว B ละ อันนี้ อันนี้ B B ของจริง B ตะกี้มันเลขแปด เออ ขนมปัง เอ บี ซี ผสมตัวเลขนะ ดีใจได้กินขนม เอาอีก ยังไม่พอ เอาอะไรดี M M มีแต่ M เออ หลายๆท่านก็เข้ามาชมช่องกำไลบอก โอ้ย ดีเจนี่ ทิ้งช่อง <laughs> ติงตองนะคะ ติงตอง มันเป็นเรื่องปกติ ใครๆเขาก็รู้กัน ว่ากำไลติงตอง อุ๊ย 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 เอาล่ะ นมหกเลย <laughs> คิดถึงนะนกขึ้นมาทีเดียว นะนกบอกดีเจสายนมหกนะ นี่หกของจริงนะเนี่ย นมหก <laughs> อุ๊ย กินน้ำก่อน ขนมปังติดคอ ก่อนที่จะลากันในวันนี้นะคะทุกคน ลากันในห้องนี้แหละ อืม ก็เลยขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กับกำไลนะ ไม่ว่ากำไลจะทำอะไรก็เป็นกำลังใจให้เสมอมากำไลขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะ แล้วก็ เอ่อ สำหรับคลิปวิดีโอ หรือว่าไลฟ์สด หรือว่าใหม่ล่าสุดของกำไลนะคะ พอดแคสต์ ซึ่งกำไลก็ดูผลงานตัวเองแล้วล่ะ ว่า โอ้โห มันอาจจะไม่ได้เรื่องเลยอะ แต่กำไลกำลังหัดทำอยู่ค่ะทุกคน กำไล กำไลฝากพอดแคสต์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ ทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้เรื่องเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะทุกคน จุ๊บๆก่อน จะไปอย่างลีลานะทุกคน <laughs> บ๊ายบายค่ะ